หากคุณเป็นเทรดเดอร์เหมือนกับเรา ก็คงจะเคยได้ยินชื่อโบรกเกอร์ XM กันใช่ไหมคะ นั้นวันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับโบรกเกอร์ XM ให้มากยิ่งขึ้น กับงาน XM Gala Thailand 2023 เป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 9 ปีของทางโบรกเกอร์ XM ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ at Central World ในคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสประสบการณ์งานกาล่าของ XM กันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เซ็นทาราแกรนด์ at Central World นะคะ ซึ่งเราเนี่ยมางานกาล่าของ XM ปีที่ 9 แล้วค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจัดยิ่งใหญ่อลังการสมฐานะสมคำล่ำลือ แน่นอนนะคะ แล้วก็น่าจะยิ่งใหญ่กว่าปีที่ผ่านๆมานะคะ แล้วก็รางวัลที่1เนี่ยรางวัลใหญ่สุดของเขาก็จะเป็นเบนซ์นั่นเองค่ะ ซึ่งมีมูลค่าเงินสดเนี่ยประมาณ 3 ล้านเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปดูงานข้างในกันอันดับแรกเราต้องลงทะเบียนก่อนไปค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้างานนะคะ เราก็ต้องทำการลงทะเบียนกันก่อนค่ะ ซึ่งเงื่อนไขสำหรับการเข้างานนะคะ ใครที่เทรดครบ 10 หลอตจะมีสิทธิ์เข้างานและได้ไปลุ้นรางวัลค่ะ แต่ใครที่เทรดได้ 20 หลอตนะคะ จะได้บัตรรางวัลจับฉลาก 2 ใบค่ะ ก็จะมีโอกาสได้รางวัลมากกว่านั่นเองนะคะ หากใครที่เทรดทันทาง XM ก็จะมีการโทรยืนยัน 2 รอบ และส่งอีเมลเพื่อนำไปยืนยันที่จุดลงทะเบียนในวันงานค่ะ หลังจากที่เราได้ลงทะเบียนกันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีกิจกรรมมากมายให้เราได้ร่วมสนุกกันก่อนที่ดินเนอร์จะเริ่มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจุดถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ เกมต่างๆ เพื่อแลกรับของที่ระลึกและโบนัสค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาเปิดงานแล้วค่ะ ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆ
โอ้อลังการมาก
ซึ่งพิธีกรในค่ำคืนนี้นะคะก็คือพี่ PK แล้วก็พี่ดาด้าค่ะ ในส่วนการจับรางวัลนะคะ ก็จะมีการจับรางวัลตั้งแต่รางวัลเล็ก ไปจนถึงรางวัลใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินสด 9,000 บาท ทองคำ นาฬิกา Apple Watch iPhone 15 Pro Max MacBook Pro Samsung Galaxy Z Fold 5 บัตรกำนัลหลุยส์วิตตง เที่ยวญี่ปุ่น โรงแรมหรูภูเก็ต เงินสด 300,000 บาท เงินสด 600,000 บาท แล้วก็มี Mercedes-Benz ที่เราสามารถเลือกที่จะรับรถ หรือว่าเงินสด 3 ล้านก็ได้ค่ะ ส่วนดินเนอร์ของเราในค่ำคืนนี้นะคะ ก็จะมีทั้ง Appetizer ซุป Main Course แล้วก็ Dessert ค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือไลฟ์คอนเสิร์ตจากคุณเบนชลาทิศและก็คุณบุรินทร์ค่ะ เราก็ได้เก็บบรรยากาศภายในงานมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะคะ
ตอนห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า ก็มันยังไม่พร้อมที่จะเสียเธอไป คน เพราะใจฉันคงจะทน ต่อไปไม่ไหว ขอบคุณนะครับ
จับหนึ่งครั้งนะคะ CEO ของเราบอกว่าจับครั้งเดียวเลย
และนี่ก็คือโฉมหน้าผู้โชคดีนะคะที่ได้รับรางวัลที่ 1 จากทางโบรกเกอร์ XM ซึ่งเขานะคะก็ได้เลือกรับเงินสด 3 ล้านบาทค่ะ ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ หากใครที่อยากเข้าร่วมงานกาล่าสุดอลังการแบบนี้ และยังไม่ได้เป็นลูกค้ากับทางโบรกเกอร์ XM ก็สามารถเปิดบัญชีได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีโบนัส 30 ดอลแบบไม่ต้องฝากเงินเอาไปเทรดกันแบบฟรีๆอีกด้วย หวังว่าปีหน้าเราจะได้เจอกันในงานครบรอบโบรกเกอร์ XM 10 ปีกันนะคะ สวัสดีค่ะ